ถ้าวันนี้คุณยังไม่มีอะไรดูเนี่ยมาแล้วครับความสนุกที่พร้อมจะเสิร์ฟถึงหน้าจอมือถือคุณนั่นก็คือ ArenaBreakout ฮะวันนี้เรามาฟาร์มกันต่อดีกว่าครับวิบากกรรมของคลิปนี้จะเป็นเช่นไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับและใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม ArenaBreakout ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นรับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวและยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม ไลน์ at Apple Mint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลย เฮ้ย ตายสองพี่ ตายผมว่าแล้วมันมีเนี่ยมีอุ้ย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 ของแรงพี่ พี่รอพี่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 ใจเย็นๆก่อนเลยแป๊บนึงผมไปปั๊มยาก่อน ของแม่งแรงจัด ขอปั๊มยาแป๊บเดียว มัน เอ็ม เค มัน เอ็ม เค ของแรง แป๊บนึงนะผมขอได้ยินเสียงมันอีกรอบนึง
ตายหนึ่งตายหนึ่งตามกรอบผมแดงเนี่ยตอนเนี้ย
อืมตายหมดตายหมดตายหมดแล้วตายหมดแล้ว เอ็ม เค ตายหมดแล้ว ไม่ต้องเข้าข้างในเอ้ย ไม่ต้องเข้าข้างในแล้วพี่คกพี่เก็บ เอ็ม เค พวกนี้แล้วพี่ออกเลยได้พี่ผมว่ามันรวยแล้ววะ แค่เซ็ตพวกนี้แม่งก็ เอ้ย ตายหาไปหมดแล้ว แค่เซ็ตพวกนี้ผมว่ามันก็รวยแล้ว เดี๋ยวผมเก็บให้ ดีครับตามอสสวัสดีครับ มันจะแต่งยาวมาทำไมวะแล้วกูลำบากพาไอ้นี่อีกโอ เฮดเทคห้าสี่สิบหกทับสี่สิบอันนี้มันยังขายได้ไหมวะสี่สิบหกเนี่ยคนดู ขายได้ปะวะ
สวัสดีครับตามอส
สวัสดีครับสี่หกนี่ขายไม่ได้แล้วเปล่าวะสวัสดีครับผม เอ็ม เค ใครนี่
เอ็ม เค ผม เอ็ม เค มันนี่แหละที่ผมยิง
เก็บอะไรไม่ได้แล้ววะ เอาไอตัวนี้อะไรนี่เป่าใหญ่เหรอวะ เอาอียา
ผมอยากดูอันนี้ว่ะตอนเนี้ย
มา
ไอ้เหี้ยสโมกกับซิงหมดอะ รวยนะครับ
ตานี้เนี่ยผมว่าพอแล้วครับแค่นี้เนี่ยพี่โคกเขาก็ออกเกือบล้านละ ดีเวนี่แป๊บนึงผมดูก่อนว่ายัด อาร์ พี เค ตรงแทนอะไรได้บ้าง ไอ้ยาเสียดาย อาร์ พี เค นั่นน่ะ
อาร์ พี เค ผมถอดของออกแล้วนะ
เสียดาย อาร์ พี เค ว่ะ ข้างใน อุ้ยเก้าแสนสวย พี่ชายพี่รู้ไหมมันมีนั่นอ่ะ
แล้วนะ
มันกำลังเลี้ยงหัวพี่แล้วพี่หนุ่มก๊ก แต่ผมจะปล่อย ผมจะปล่อยไหลหนึ่งผมจะปล่อยไหลสอง พี่หนุ่มก๊กลงโรงพยาบาลอีกสองนะพี่เซตเซตใหญ่มากพี่ผมขอถอยก่อนพี่ไม่ต้องตามผมมาผมถอยแล้ว เล่นไม่ได้ตรงเนี้ยมันจุดรับแล้วมันอยู่ในโรงพยาบาลหมดเลย
ฝั่งนี้ตายหนึ่ง
ผมเห็นแล้วพี่หลังหลังหินโรงพยาบาลหนึ่งพี่มีปืนอะไรอ่ะพี่พี่เอาปืนอะไรมาโอ้ฟอร์ด้วยเหี้ย
โอ้
หลังหินโรงพยาบาลนู่นน่ะตัวหนึ่ง
นะครับพี่บ่าวคิดถึงจริงจัง
ตัวหลังตาย เหลือตัวนี้ตัวเดียว เอาเลยพี่ตัวนี้ตัวเดียวละตัวนี้ตัวเดียวพี่รวยแล้ว
ตัวนี้ไม่ตาย
มาอยู่หลังโรงพยาบาลพี่
ตายตาย
ตายสวยพี่สวยสวยพี่เก็บของเลย ปีตีนี้ได้รวยแล้ว
เหมือนเดิมครับผมว่าแค่ตีนี้เนี่ยก็ไม่ต้องเข้าข้างในละ <laughs> เพราะแต่ละเซตเนี่ยโคตรใหญ่เลย
เออรวยแล้วเนี่ย เอามันยิงไว้ด้วยว่ะพี่ สวยเลย สวยเลยสวยเลย
โอ้โหทำไมมันอยู่เลอะเทอะจังวะ วีเอสเอสเนี่ย
เอาเอาไปขายได้แพงนะเนี่ยเล่นไปเฮดฟูด้วยนะผมได้มานะ
เป่าโอ๊กอะนะ
ไม่รู้เรียกว่าอะไรวะ
เป่าโอ๊กอะไรไม่มีไม่มีอะไรหรอก
อืม
เอา เอ็ม สิบหกมาเนี่ย ดีด้วย
อาร์คนี่แพงใช่ปะคุณดู เออ ของดีโคตร
อุ้ย สายตามอ
อะไร
ไม่มีของใส่
แกได้เลยอ่ะ
สัตว์ปะสิงโต
แกได้สิงโตเหรอ
ใช่
โอ้ลำลำรวยรวยลำลำรวยรวยบัว
แม่พี่โคเขาทำบุญมาด้วยอะไรไม่รู้ฮะไปเปิด airdrop เล่นเล่นได้สิงโตมาอีกครับตานี้ไม่ออกร้านให้มันรู้ไป
เต๊บเต๊บเต๊บอันนี้นี่อุ้ยเหยียดแหมมกูฝ่ายเพื่อนนี่ ร่ำร่ำรวยรวยหมวยหมวยเฮงเฮง และพี่บ่าวทำปรือล่ะเนี่ยทำปรือล่ะ รวยขนาดนี้พี่บ่าวควรจะทำปรือล่ะเนี่ย ตอนนี้เหลือสองช่องบานเลยวะ สองช่องสองช่องสองช่อง สองช่อง เอฟ เอ มีอะไรเหลือไหมหูฟัง มันมีแต่พวกระบงระเบิดอะคุณดูอ่ะผมว่าแกเต็มเต็มกราฟแล้วเอา แกเอาของผมไป กระเป๋าอะ เดี๋ยวผม ขอ ไม่นี่แบบ มา ที่เหลือเดี๋ยวผมใส่กระเป๋า กระเป๋าผมม้วนเอาหมดแล้วนี่หว่ากระเป๋า
คือตอนนี้เนี่ยอ้วนสุดๆครับพี่โคกแกถือ เอ็ม เค สองกระบอกแถมในกระเป๋าเนี่ยมีฟอร์มีของอื่นๆอีกมากมายเลยแถมได้สิงโตอีกเรียกได้ว่าใช้เวลาจัดของนานกว่าเล่นซะอีกเล่นจนเหลือเก้านาทีป่ะผมว่าได้เวลาออกละ
ท้องมันหายปวดก่อนให้เหมือนระบบทางเดินอาหารมันเข้าที่เข้าทาง อะ อุ้ยล้านหก
ครั้งแสงกันหลายตาละผมว่าเราเปลี่ยนบรรยากาศมาไล่กันบ้างดีกว่าครับเพื่อจะโดนหนูท่อกัดขาตายกันบ้าง
เลยว่า ศัตรูอยู่ตรงไหนเออ เบื่อจัด มึงเห็นอะไรไหมตุน ตายไป พ่อแม่ ใจ มีลูกผู้ชาย เอาการเอางานเอาเรียน เสียงเลยแม่งไม่ขยับเลยทีนี้ พ่อ พ่อแม่รู้ข่าวร้ายรำร้องแทบบังตายยิ่งดวงบงบง
คืนผมพาไปรบคนคนเลย
ใช่เหรอ
สี่ล้าน
ไม่ได้ไม่เล่นไก่เป็ดเปล่า
เออผมเป็ดเฉินแล้วก็คนดู
ที่รอด แล้วไปครับที่ตายไม่นับ เฮ้ย อะไร
เฮ้ยง่วงยังวะ สวัสดีครับโอลาฟ สวัสดีครับ
เอากูเดินงูๆจะมาเจอคนนี้ปืนอะไรล่ะนะ อุ้ย เอส เจ Enemy over here.
ทำไมรู้สึกง่วงอยู่ วิญญาณเขาล่างไม่ดีวะ หาพูด
มันไม่ไหวกับกูสักตัว มันมาละ กูขอหลีกในแม็กแม็กในหลีก
ไปถึงหนูก็แบบนี้แหละ
อืมมันไม่ไหวกับกูสักตัวไปแล้ว
ยัง ที่ไหนเนี่ย
สี่แสนกว่า อ่าวันนี้เนี่ยผมมีของดีมานำเสนอนะครับนั่นก็คือถุงนิ้วนั่นเองเป็นแบรนด์ของเป็ดส้มนะครับ ไม่ใช่ของใครที่ไหนไกลครับของบรรลือน้องชายผมเองหรือเจ้าโบนัสใน พับจี นั่นแหละครับดอลลาร์ดักตอนนี้เนี่ยน้องมันผลิตถุงนิ้วขายครับผมเนี่ยได้สินค้ามาทดลองใช้ละการสัมผัสทัชสกรีนเนี่ยก็ติดนิ้วครับไม่มีปัญหาเลื่อนหันซ้ายหันขวาแตะปุ่มเนี่ยทัชได้ลื่นไหลเลยไม่มีติดสะดุดตัวถุงนิ้วเนี่ยมาพร้อมกล่องเลยนะครับราคาเพียงแค่เก้าสิบเก้าบาทสามารถสั่งได้ใน Shopee แล้วก็ร้านค้าใน TikTok เลยครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้รุ่นนี้ความพิเศษคือถ้ามันไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปด่ามันเอง
ข้างนอกเต็มเลย มันนอนพี่มันนอน
มันโดนระเบิดตัวเองตายนั่นน่ะตุน
ใช่ มีตัวพี่
อื
ก็คือผมบอกหมดแม็กอีกแล้วพี่ชาย
เซตใหญ่ตายหนึ่ง
สวย โอ้ยเอ้ย
จากไหนตุน
ลงนายิงลงนาลงนาลงนาให้ลงนาเลย ผมไกลจัดยิงแม่งยิงไม่ได้
ตรงนี้ศพบึ้มเลย ในเนี่ย
อะไร
บอทหรือคนวะ
นั่งเหรอ
ในไอ้โรงไอ้เนี่ย
ในนั้นเหรอ
คนแน่เลย
ในหลุมมานะ
เออ ในหลุมโดดลงไปแล้วตุน ไม่มีระเบิดวะ
หมดละเอาไม่ ทำยาดีกว่า
สวยตัวนี้แหละ
ตายพี่ชาย
ปืนอะไรวะดูดิ
โดนเก็บเสียงหรือเปล่าเช็คมันก่อน
ไม่ไม่ใช่
ใช่เก็บเสียง
ช่างบอกกูเกี่ยวอะไรไม่ได้
ผมไม่เกี่ยวอะไรครับพี่อย่าด่าผมครับพี่ ผมแค่เป็นหน้าที่มาดูแล
เออก็เข้ามา เอาแล้วหมวกกูไปไหนวะเอาตูทิ้งหมวกอีก
ข้างล่างพื้นน่ะ
ไอ้ตูนไปสับสวิตช์ให้พี่หน่อยตูน
กลับไปนะ ไม่พี่ จะแข่งบอลแล้ว
แข่งแล้วพี่อะไรเนี่ย
เอาก็แข่งสักหน่อยก็ออกกำลังกำลังกายหน่อยแบบไปโชว์สเต็ปเนย์มาร์โรนัลโดให้เขาดูหน่อย
มึงแข่งกับลูกฟุกเหรอ
เออ
เอา
ก็ดูสไนไหลเอง
กูก็หาแม่งไปเถอะไอ้เหี้ย
เอามาก่อนหน่อย เฮ้ยหน้าผมหน้าผมหน้าผมใช่ปะวะ เฮ้ยนี่ โอ้ย
ตาย
เหี้ย
ตายตายมันตายละ ฮ่าฮ่า มึงเจอสเต็ปคอเคสกูดิ เป็นไงคนดูแบบ
ปีไป
คอดีเข้าหัวปะ Not bad yeah
<laughs> โคตรมึนเลยดิ โคตรหลอนอะ
สัตว์มาโดนหน้ากูเม็ดสุดท้ายอีก รีเฟก
อ่าธรรมดาธรรมชาติ ธรรมดาธรรมชาติ
ตัวแรกเปิดมายังสวย ตัวสองโดนหัวอ้าว ใครสวย
Do you mind? Yeah. Do you mind? Yeah.
ไม่ครับพี่ไม่ติดแล้ว
Oh yeah. นั่นแหละครับ อยู่ดีๆก็รวยแบบงงๆ ของแดงมาสองชิ้นเฉย Do you mind?
แต่ว่าของแดงสองชิ้นแน่นอน ว่า
ปั๊มปั๊ม เอ็ม เค เอ็ม เค เอ็ม เค
บอกว่าจะวัดกับเราอ่ะไปดูมาเลย
เอาเหรอ
เอ็ม เค ตาย
ตายเตาย
ไม่เกิดหลังเต็นท์ฟันไอเกมที่มันขึ้นอีก
มันต้องเหลือลูกสมุนไหมดิมันต้องเหลือลูกสมุนไหม
ตาย
สวย
โอ้ยนี่โคตรใหญ่ ผมอิ่มละ
โอ้โห
เฮ้ย
มึงก็ติดน้ำเพี้ยวอ่ะ ก็ส่งยังไม่ได้ยิงเลย
ตาย
แม่ง โอ้โห
มาถึงก็อิ่มแล้วคุณดู มาถึงไอตูนยังไม่ทันได้ยิงเลยครับ แต่ผมอิ่มแล้ว และมีคนสับสวิตช์ให้พอดีครับ ออกดีฮะ รออะไร
เบา
แล้วโอกาสมือไหนอ่ะ
มือสามอ่ะ
สายมีนะสายมีสายมี
เฮ้ย
กูบอกว่าสายมีสายมีนี่ไม่บอกนะ
อยู่ตรงไฟฟ้า
เป็นไงมันไปหวันยังพี่ชาย
ไปวันละ
เนี่ย เออเป็นแต่เอง ไอ้กิน
แม่หัวสมองไหลจัดอ่ะวันเนี้ย เดี๋ยวหน้ามั่งเดี๋ยวหัวมั่งอะไรก็ไม่รู้
แตกโดน
แม่งตังค์หมดแล้ว
ตะกี้มันไปไหนวะ
ไม่หายไปวิ่งข้างล่างอีกแล้ว
เฮ้ย
พี่แมนกำลังเข้าข้างล่างเนี่ย
ฮะ
ตรงข้างล่างมันเกิดอะไรประมาณตรงเกิดอะไร
เฮ้ยมันหายไปไหนวะ
ไอ้ใหญ่ไปเลยได้ไปอยู่หน้าตะนอนแล้วไม่หายแล้ว
เออ
ลูกหกอ่ะโคตรแรง
เฮ้ยนี่นี่ ตาย ตายแล้ว
มึงหนีทำไมวะมึงจะหนีไปทำไมวะ
ตายแล้ว ไม่ช็อต เออ ข้างล่างนะข้างล่างข้างล่างเดินข้างล่าง
ข้างข้างล่างเหรอ
ใช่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 
พี่โก๊กพี่เตรียมตัวพี่
ตายกาวข้างล่าง แม่มันอยู่มันอยู่ใต้ใต้เท้าแกเลยมันอยู่ใต้เท้าแก มันอยู่ใต้เท้าแกเลยเนี่ยมันไม่ได้อยู่ข้างล่างสุด ชั้นหนึ่งมันอยู่ชั้นหนึ่ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้าแกเลย ไว้ขวาตรง ไหนวะ
ขวาไหนวะตัวตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
เอา ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว
เอา พี่โคกตีอะไรวะ
แล้ว พี่โก๊กกูเตียอะไรวะนะ
ไม่รู้ ตอนต้องซ้ายไม่ได้บอกว่าไอ้เจ้าเนี่ย ใช่แล้ว เฮ้ย แต่ซ้ายอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยอาร์คมันเกิดมาเพื่อผมวะ เฮ้ยอาร์คแม่งของจริงวะ บอกแล้วลูกรักผม เฮ้ย โอ้พี่โคก ผมว่านะ การที่ การที่พี่กับผม จะรอด ออกไปจาก ตรงนี้ได้ พี่กับผมยังต้องผ่านศึกอีกเยอะว่ะ
ร่างตึก
เดี๋ยวผมรอ เอ็ม เค มันยิงอีกสักทีหนึ่งคนดู ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงครับถ้า เอ็ม เค ไม่ยิง
ว่าอยู่ทำไมตาคิมไปไกลจัง ไปเร็ว ไอ้เก ยิงปืนอ่ะข้างสนามบิน
เฮ้ยเฮ้ยบนหัวแล้ว แหมมึงนี่กูหาอยู่เด้ ไอ้บานลวก
ไอ้
อุตส่าห์อ่อยให้ยิงแล้วนะ ผมอ่อยเต็มที่แล้วนะมันไม่ยิงผมอะ ผมผมเอ็มผม ผมผมแอนแก้มให้มันยิงด้วยนะเมื่อกี้ผมบอกมาจุ๊มมั่วจุ๊มมั่วตรงเนี้ยตรงเนี้ย ไม่ยิงผม เสียเชิงเลยนะ เสียเชิงชายเลยเนี่ยถ้าเก็บออกไปนะ โดนล้อยันลูกบวชอะ ทีแรกจะเก็บออกไปนึกว่าเป็น เอ็ม โฟร์ ครับที่ไหนได้แม่ง เอ็ม สิบหก นี่มันหลอกลวงกันนี่หว่า เฮ้ย